I'm ready to hide from this. ชอบคืนที่เปลี่ยนไปในที่ไหนกันนะเหมือนจะไม่คุ้นเคยต้องระวังแล้วล่ะ It's Neverland or the Wonderland นี่เธอพาฉันมาอยู่ที่ใด ดูแลจะเป็นและ I'm in the game เป็นไปที่ไหนก็จะได้หยุดหยุด เนี่ยมันเป็น something ที่เธอน่ะอยากรู้ I don't wanna tell my secret love. My heart feel pump it up, pump it up. My heart feel mysterious, mysterious. My heart feel of love, of love. เธอคงอยากทราบแต่โปรดทราบฉันไม่บอกให้ยากหรอก ในเมื่อฉันอยู่ในเกมของเธอลองเล่นสักตาก็แล้วกัน Just do it ฉันจะสอนเธอไปตา And count down 3, 2, 1 Let's hide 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 from you ฉันฟังแล้วนะ hide ไม่ให้เห็นความรู้สึกของฉันและที่ต้องมาหาฉันให้เจอ I'm hiding that feeling from you. ไม่ให้เห็นหัวใจฉันเก็บไว้ แอบไว้ให้ไกล hiding from your eyes เธอไม่เคยไปเห็นในหัวใจ I'm hiding that feeling from you. บีดีแบบบีบีดีราวกับว่าต้องเวทมนต์เลยใช่ไหมเนี่ย แววตาที่เธอมองมาเหมือน crystal clear ทำให้ฉัน fall in love ทุกทีที่เจอ Peekaboo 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 you ความลับในใจที่เธออยากรู้ You know we in the game ชนะได้หอเฟรมแบบนี้ใครจะไปยอมฉันยังไม่พร้อมที่จะแพ้ เล่นกันแฟร์ๆจะบอกแน่ๆความจริงข้างในหัวใจ My heart feel pump it up, pump it up. My heart feel mysterious, mysterious. My heart feel of love, of love. เธอคงอยากทราบแต่โปรดทราบฉันไม่บอกให้ยากหรอก ในเมื่อฉันอยู่ในเกมของเธอลองเล่นสักตาก็แล้วกัน Just do it ฉันจะสอนเธอไปตาม And count down 3, 2, 1 Let's hide and freak. Hide hide from you ฉันซ่อนไว้แล้วนะ Hide ไม่เห็นความรู้สึกของฉันและที่ต้องมาหาฉันให้เจอ I'm hiding that feeling from you. ไม่ให้เห็นหัวใจฉันเก็บไว้ แอบไว้ให้ไกล hiding from your eyes เธอไม่เคยไปเห็นในหัวใจ I'm hiding that feeling from you.
และไม่อยากให้เธอได้รู้ความในใจ But I ว่าแค่ชอบกันที่เธอมาตามหา โอ้ในเมื่อฉันอยู่ในเกมของเธอลองเล่นสักตาก็แล้วกัน Just do it ฉันจะสอนเธอกับตา And count down 3 2 1 Let's hide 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 from you ฉันซ่อนไว้แล้วนะ hide ไม่ให้เห็นความรู้สึกของฉันแน่จริงก็มาหาฉันให้เจอ I'm hiding that feeling from you ไม่ให้เห็นหัวใจฉันเก็บไว้ hide เอาไว้ให้ไกล hiding from your eyes ฉันไม่เคยไป ฉันไม่หัวใจ I'm hiding that feeling from you.
สวัสดีค่ะพวกเรา
PEACH YOU ค่ะ สวัสดีค่ะแทปอยค่ะ
สวัสดีค่ะลิสค่ะ โอ้โห ก็รู้จักพวกเรากันแล้วนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนที่นี่ด้วยนะคะ ที่The Mall Bangkae
Monday แอบมองให้เธอได้รู้ Tuesday ผ่านไปให้เธอได้เห็น Wednesday จะสบตาแล้วก็ทำเป็นฉันจะทำเป็นไม่สนใจ Thursday ส่งยิ้มไปให้เล็กน้อย Friday คงไปทำให้เธอหวั่นไหวถึง Sunday เป็นแบบนี้ฉันรู้ในใจ ไม่คิดถึงกันบ้างแหละ ทฤษฎีที่ใครเขาพูดกันฉันก็เก็บมาใช้มันกับเธอ
ก็แค่อยากจะบอกให้เธอได้รู้ความในใจเผื่อว่าเธอจะคิดแบบว่าคิดเหมือนกัน
You know that I need you ไม่รู้เธอจะรู้ไหม Hello hey you miss I ให้ฉันสักนิดได้หรือเปล่า
ในตอนที่ฉันได้ล็อกตัวเธอไว้ อยากให้เธอไปแบบ like a missile
เพราะฉันจะทำให้เธอนั้นไม่ได้ไปไหน เพราะฉันจะยึดตัวเธอทั้งใจ
แต่ระวังเอาไว้ เธอระวังเอาไว้ เธออาจจะเปลี่ยนมารักฉันเหมือนกัน
มีตำราเล่มหนึ่งบอกเอาไว้ ฉันไม่รู้จะเป็นจริงหรือเปล่า 21 วันให้เธอลองกอดกับ เขา พอรู้สึกสองวันเขาจะคิดถึงแค่เธอ ทฤษฎีที่ใครเขาพูดกันฉันแอบเก็บมาใช้มันกับเธอ ก็แค่อยากจะบอกให้เธอได้รู้ความในใจไม่ว่าเธอจะคิดแต่ว่าคิดเหมือนกัน You know that I miss you ไม่รู้เธอจะรู้ไหมแค่ขอให้ you miss I ฉันสักนิดได้หรือเปล่า ในตอนที่ฉันได้ล็อกตัวเธอไว้ ไม่ให้เธอไปแบบไร้การ Missile แต่ฉันจะทำให้เธอไม่ได้ไปไหนเพราะฉันจะยึดตัวเธอทั้งใจ แต่ระวังเอาไว้อะเธอระวังเอาไว้ เธออาจจะเปลี่ยนมารักฉันเหมือนกัน Every day ฉันฝันถึงเธอทุกๆคืนตื่นนอนละเมอเธอเข้ามาทำให้ใจฉันเพ้อ Oh just wanna be your girl ขอแค่เธอมาอยู่ตรงนี้ I need you รู้ได้ไหมรอให้ฉันได้อยู่ในใจเข้าไปในใจสักที มันคงจะดีที่ฉันในวันนั้นแต่ให้เธอได้มาอยู่เคียงข้างฉันที่ทำแบบนี้ทุกวันเธอจะรักฉันได้ไหมทฤษฎีที่ใครเขาพูดกันฉันอาจเก็บมาใช้มันกับเธอ ก็แค่อยากจะบอกให้เธอได้รู้ความในใจไม่ว่าเธอจะคิดแต่ว่าคิดเหมือนกัน You know that I miss you ไม่รู้เธอจะรู้ไหมแค่ขอให้ you miss I ฉันสักนิดได้หรือเปล่า ในตอนที่ฉันได้ล็อกตัวเธอไว้ ไม่ให้เธอไปแบบไร้การ Missile เพราะฉันจะทำให้เธอไม่ได้ไปไหน เพราะฉันจะยึดตัวเธอทั้งใจ แต่ระวังเอาไว้อะเธอระวังเอาไว้ เธออาจจะเปลี่ยนมารักฉันเหมือนกันพยายามมาอยู่กับฉันมากกว่า21วันไหมให้เธอช่วยเปลี่ยนมารักรักแล้วกัน พักดีเปิดดูหนังสือพูดถึงความรักสวยงาม บางทีก็เกิดคำถาม ถ้าเป็นตัวฉันจะนิยามยังไง เขาพูดว่าดวงดาวที่วาววบนท้องฟ้าในราตรีที่สกาวแพรวพราว ยังไม่เท่ากับดาวที่มันวาวในแววตาตอนที่มองคนที่อยู่ข้างกัน โอ้มันคงสวยงามกว่านั้น ถ้าเป็นเธอกับฉัน ที่ไหน ฉันก็บอกว่าดี ขอแค่มีแค่เธอและฉันอยู่ที่นั่นพอ ขอแค่เพียงเท่านี้ ที่ที่ดูสวยงาม ที่ที่ฉันต้องการ ที่ตรงนั้น ที่ที่อยู่ข้างเธอ วันจันทร์อังคาร หรือจะเป็นวันศุกร์ คงดีเธอในทุกๆวันมันมีเธอข้างฉัน
ช่วยกันร้องเลยนะชอบที่ใครมาถาม
ที่ชอบที่ที่ชอบไปที่ชอบที่ที่ชอบฉันจะไปที่ใด ฉันก็ตอบคำถามไปที่ชอบที่ที่ชอบไปที่ชอบคือไปอยู่ข้างเธอ แต่หากมีคนมาถามเธอ จะตอบที่ไหน คำตอบเธอนั้นคือที่ไหน แค่อยากจะรู้ ฉันข้างฉันที่ไหน ฉันก็มองว่าดี ขอแค่มีแค่เธอและฉันอยู่ที่นั่นพอ ขอแค่เพียงเท่านี้ ที่ที่ดูสวยงามที่ที่ฉันต้องการที่ตรงนั้นที่ไหน ฉันก็มองว่าดี ขอแค่มีแค่เธอและฉันอยู่ที่นั่นพอ ขอแค่เพียงเท่านี้ ที่ที่ดูสวยงามที่ที่ฉันต้องการที่ตรงนั้นที่ที่อยู่ข้างเธอ
ขอเสียงทุกคนหน่อยได้ไหมคะ ไป
อาจเพราะฉันรู้ตัวว่าฉันแอบชอบเธอ แต่ไม่กล้าพูดไป ได้แค่แกล้งบอก ความข้างใน ว่ามันรู้สึกดีกับเธอเท่าไร ไหน ฉันก็มองว่าดี ขอแค่มีแค่เธอและฉันอยู่ที่นั่นพอ ขอแค่เพียงเท่านี้ ที่ที่ดูสวยงามที่ที่ฉันต้องการที่ตรงนั้น ที่ที่อยู่ข้างเธอ ไปที่ชอบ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 ฉันจะไปที่ใด ฉันก็ตอบคำถามไปที่ชอบที่ที่ชอบไปที่ชอบแค่ไปอยู่ข้างเธอ ที่ที่ดูสวยงาม ที่ที่ฉันต้องการฉันก็ตอบคำถามไปที่ชอบที่ที่ชอบไปที่ชอบแค่ไปอยู่ข้างเธอ
พวกเราก็ไม่ได้มาเพียงเท่านี้พวกเราก็ยังมีบูธด้วยเวลาตั้งแต่ 1 ทุ่ม 15 เป็นต้นไปนะคะ ก็อย่าลืมมาเจอพวกเรากันนะคะ แล้วก็ ประชากร
ทั่วโลกในห้างแห่ง
ที่ยังไม่ได้รู้จักเรานะคะ พวกเราคือวง PEACH YOU นะคะ ก็
ใช่
ฝากพวกเรา PEACH YOU ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะฝากพวกเราด้วยนะคะ ทุกคน
พวกเรามีช่องทางการติดต่อด้วย
ช่องทางการติดต่อ
การติดต่อ
ไม่ใช่ติดต่อนะคะ
ได้ ติดต่อเรื่องอะไรก่อน
ติดต่อได้เหมือนกันติดต่องานอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือน
ติดต่อได้
ติดต่อ
กัน
ผ่านผู้จัดการเหมือนกัน
ได้ ติดต่อมาจากผู้จัดการนะคะ ก็ติดตามพวกเรา PEACH YOU นะคะ ได้ทาง PEACH YOU Official ทุกช่องทางเลยนะคะ ก็สามารถ search คำว่า PEACH YOU ได้ทาง
แสงประกายดวงดาวจะพร่างพราวสว่างเพียงไหน ต่อให้ใช้ตาสักเท่าไรก็คง แพ้ให้ดวงตามัน มันฝันของฉันที่จริงอาจไม่เป็นไปดังที่หวัง แต่ด้วยสองมือของฉันก็จะทำฝันนั้นให้เป็นจริงเขามีแสงสว่างสดใสที่คอยนำทางสู่วันพรุ่งนี้เสียงดังที่คอยปลุกฉันให้ลุกขึ้นมาลืมตาสักทีตื่นขึ้นจากฝันเรื่องราวที่ดีๆเริ่มต้นจากในตอนนี้ Change เพราะว่าในตอนนี้มีเธอโลกใบเดิมสิ่งแสนจึงเริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่าแบบรักเธอแสงระยิบดวงดาวบนทางเดินที่มีเธอร่วมเคียง Change แม้นานอีกสักเท่าไรเมื่อเวลาเป็นพันไปมากมายแค่ไหนก็ยังมีบางคำที่ฉันยังไม่อาจพูดมันไป ให้เธอรู้ ถึงแม้บางคราวที่ต้องถอดถอนใจเพราะหมดความหวัง แต่ทุกครั้งฉันก็ยังมองภาพนั้น แม้ว่าจะเลือนลางภาพฝันที่แม้จะมองดูว่ามันไกลห่างเพียงไหน วันพรุ่งนี้ที่ได้เคยวาดฝันไว้ สักวันต้องเป็นความจริง ยิ่งฉันคิดวนเวียนยิ่งคิดถึงแต่เธออีกมากแค่ไหนทุกๆครั้งก็ยิ่งดูเหมือนว่าเธอยังไกลออกไปทุกทีจนเธอกับฉันต้องห่างกันขึ้นไปอีกระยะห่างของเราสอง Change ให้โลกมันสดใสขึ้นมาชั่วพริบตาใจฉันก็เริ่มสั่นและไหว จะไปหาไม่ว่าอยู่ที่ไหนไงเพียงแค่รอว่าเธอจงมั่นใจ Change ไม่ว่าจะวันไหนก็ตามโลกงดงามไม่นั้นจะไม่เปลี่ยนแปลงไปและยังมีบางคำที่ฉันยังติดค้างในใจ อยู่อย่างนั้น ไม่ว่าวันคืนจะผ่านเลยไป ต่อให้เวลาหมุนไปแค่ไหน ฉัน ยังเฝ้าและคอยกันเลยคิดถึงแค่เธอ และทั้งที่รู้ก็ยังคงเกิดความสงสัยว่ามีความรู้สึกนี้ขึ้นมาเมื่อไรว่าเธอรู้ตัวอีกทีได้รักเธอหมดใจเท่าที่ฉันมีไปแล้ว Change เพราะว่าในตอนนี้มีเธอโลกใบเดิมสีสันจึงเริ่มเปลี่ยนแปลงไปดาวนับล้านทอแสงระยิบพราวๆบนทางเดินที่มีเธอ ร่วมเคียง Change แม้นานอีกสักเท่าไรแม้เวลาเปลี่ยนผันไปมากมายแค่ไหนก็ยังมีบางคำที่ฉันยังไม่อาจพูดมันไป ให้เธอรู้
ไปกันต่อเลยค่ะ เหนื่อยกันหรือยังคะทุกคน
คนไม่เหนื่อยหรอก
ถ้ายังไม่เหนื่อยขอเสียงหน่อยเร็ว
ไม่จบนะคะ
เฮ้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 
ใกล้จะเพลงสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน
เพลงสุดท้ายนะคะทุกคนเชียร์กันดังๆเลยนะคะ
ขอเสียงเชียร์ให้พวกเราดังๆด้วยนะคะ
Kimiwa Sunshine สัญชัย ไม่เสเนาะ
แสงของดวงจันทร์ค่อยๆลับลาหมู่ดาวตื่นขึ้นมาได้ทุกเช้าก็ต่างเห็นแค่เธอในแดดยามเช้าที่แสงทอลงมาเสมอเธอก็พูดทักทาย เรื่องราวดีๆทุกครั้งที่เธอได้ทำเปลี่ยนมันเป็นดังของขวัญเติมเต็มความฝันให้เป็นจริงเธอทำให้ฉันได้มีแรงมีกำลังใจ เริ่มวันใหม่อีกครั้งต่อให้รู้ว่าเธอหน้าที่สำคัญกับฉันมากเท่าไรก็จะไม่พูดมันไปให้มันเป็นความลับไม่ให้เธอรู้ ก็มันแค่เหลือเกินนี่นา มีเธอเป็นดวงอาทิตย์ที่มาเติมพลังและคอยหล่อเลี้ยงความอบอุ่นหัวใจให้ทั้งโลกสว่างสดใสแต่จะร้อนสักเพียงใดก็ยังคงหวังให้เธออยู่กับฉันทุกความรู้สึกที่มีให้กันทำให้ฉันเข้าใจความหมายที่หาไม่ได้จากใครทั้งนั้นแค่มีกันและกันเพียงเท่านั้นคือสิ่งเดียวที่อยากจะขอ อย่าหายไปได้ไหม ฉันเห็นบางทีบางคนก็เอาแต่ใจน่ารำคาญนิดได้ไหมไม่ต้องโทรมา ยุ่งวุ่นวายไม่มีเธอสักวันก็ไม่เห็นเป็นไรยังมั่นใจนะใคร แต่แล้วในเวลาที่เราจะต้องห่างกันใจของฉันก็กลับเหงาจนทนไม่ไหว มันเหน็บหนาวขึ้นมาจนสุดหัวใจ เธอเป็นอย่างฉันรู้ไหมแต่ถึงแม้จะอย่างนั้นก็อย่าเลื่อนฟ้าระยะห่างของเราไว้ให้พอดีที่เราเป็นแบบนี้มันก็ดีพออยู่แล้วไม่ต้องมากต้องน้อยเกินไป พอเมื่อไรที่ดวงอาทิตย์ฉายมาเราก็ต้องมันก็จะร้อนจนเกินไปฉันกลัวว่าจะรับต้านทานไม่ไหว รู้ว่ารักจะทำได้ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันเองก็คงต้องขอให้เธอขยับออกไปนิดนึงรู้ว่ารักแต่หยุดเอาไว้ไม่ให้ร้อนแรงเกินไปก็พอ และสักวันก็คงพูดออกไปเขาแค่เธอช่วยเราได้ไหม Kimiwa Sunshine มีเธอเป็นดวงอาทิตย์ที่มาเติมพลังและคอยหล่อเลี้ยงความอบอุ่นหัวใจให้ฉันต้องสว่างสดใสแต่จะร้อนสักเพียงไหนก็ยังคงหวังให้เธออยู่กับฉันทุกความรู้สึกที่มีให้กันทำให้ฉันเข้าใจความหมายที่หาไม่ได้จากใครทั้งนั้นแค่มีกันและกันเพียงเท่านั้นคือสิ่งเดียวที่อยากจะขอ อย่าหายไปได้ไหม
สำหรับวันนี้พวกเราPEACH YOU
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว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 
โอเคครับผมเดี๋ยวสักนิดนึงเดี๋ยวขออยู่ด้วยกันสักนิด
จบเวลา stage แต่ยังไม่จบเวลาค่ะ
ขอบคุณมากครับซ้อมกัน
เรียกว่าตั้งใจซ้อมที่จะมาโชว์ดีกว่า
โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
ความจริงก็มีหลายอย่างที่น่าสนใจนะคะ แต่ว่าที่มองเห็นน่าจะเป็นตู้เย็นเนอะ
หนูไม่มีตู้เย็นใช้เหมือนกันหรอครับ
ตู้เย็นพังมาเป็นปีแล้วค่ะ ก็ยังไม่ได้ซ่อมจนถึงวันคือไม่อยากซ่อมคืออยากซื้อใหม่เลยเท่านั้น
ซื้อใหม่ดีกว่าอ่ะพูดถึงทีวี มีทีวีที่น่าสนใจอยู่ ใช่ไหม
ขอเสียงดังกว่านี้ค่ะเขาบอกว่าขอเสียงดังกว่านี้ใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ได้เลยครับ
1 2 3
ก็อย่าลืมนะคะ พี่ๆที่อยากชม performance ของเราได้เต็มหูเต็มตานะคะ ก็อย่าลืมไปซื้อทีวีไปดู
ถูกต้องครับหนึ่งแถมหนึ่งครับช่วงนี้ครับ
มันจะได้แบบจะได้เห็นเราได้เต็ม
ใช่
MV อะไรเงี้ยภาพคมชัดอะไรเงี้ยค่ะ ไปเลือกสรรได้นะคะ
ใช่ ก็ซื้อจอใหญ่ๆ จะได้เห็นหน้าพวกเราชัด
จริง
แต่ว่าน้องPEACH YOU ก็ยังไม่ก็ถ้าหากว่าอยากจะไปดูได้เลยนะครับ วันอาทิตย์หน้านะครับ อาทิตย์ที่ 29 ที่ The Mall Bangkae สำหรับน้องๆวงPEACH YOU คร
ก็ไปัเจอ
บ
ๆขอบคุณค่ะ
พวกเรากันได้ที่บูธนะคะทุกคนสำหรับวันนี้พวกเราPEACH YOU ขอบคุณค่ะ
ย เอ้ย บ๊ายบาย
เจอกันนะคะทุกคน
น่ารักมากแต่ละคน ไม่อยากยืนใกล้เท่าน้องเลย